Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run.
เปิดยังอ่ะ
เปิดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ซิฟิเลีย
นะฮะ
เอฟอาร์ศูนย์เจ็ด
นะครับ มีถามมาเยอะเหลือเกินว่าพี่บักทอทำไงครับ ถามอยู่ในเกมถามจนกูขี้เกียจตอบแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดูนะฮะก่อนอื่นก็เนี่ยตั้งแคมป์อะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็ไปครับ ไปยืนตรงนี้นะ ตรงนี้เออแล้วก็หันหน้าไปมองมันอย่างนี้นิดนึง แล้วก็พุ่งตัวลงไปปุ๊บ แล้วกดเดินค้างไว้ครับ เดินค้างไว้พอเข้าฉากนี้กดซ้ายด้วย เดินหน้าแล้วกดซ้ายด้วยค้างไว้ มันจะไปโผล่ตรงหน้าทออย่างนี้ครับ แล้วก็เดินกลับมา พยายามเดินมาตรงนี้อ่าพอถึงจุดนี้ก็ปล่อยเมาส์ครับ ปล่อยมือด้วย มันจะยืนอยู่ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ เฮ้ยลืมไอ้สัส มันเดินปะวะ
ตามบาย
มันเดินปะวะ โอเคไม่เดิน ยังไม่ได้ไปแก้อันนั้นเลยนะ เพิ่งเมื่อกี้ไปกดผิดมา มันต้องเอาอันนี้ออกด้วย เอ่อ อันนี้ อันนี้ อ่า เอาอันนี้ออกด้วยนะฮะ ก็เอาอันนี้ออกด้วยนะฮะ แล้วก็ โอเค ตกลง ตกลงครับผม นี่ครับ กด F งี้ อ่ะ ได้แล้วนะฮะ เล็งครับ เล็ง ต่อไปนี้เล็งครับ เล็งตอนจังหวะที่ลิ้นมันโผล่ออกมา นะ นี่ลิ้นมันจะโผล่ ปึ๊บ นี่ เห็นเปล่า ให้เส้นตรงกลางแดงๆมันชนลิ้นพอดีฮะ แล้วก็จังหวะปาครับ หันหน้าไปทางขวาปุ๊บกดปาปั๊บ อย่างนี้ฮะ เออ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณสิบที แล้วมันก็จะแตกออกมานะครับ ก็เดี๋ยวขอทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> พยายามขยับกลับมาที่เดิมนะครับ เวลาปลามันจะเด้งไปข้างหน้าหน่อยหนึ่ง เนี่ย แล้วแม่งก็ต้องมานั่งจูนใหม่ว่าแม่งเบี้ยว เล็งใหม่ครับ ถ้าเกิดปลาผิดอย่าตกใจฮะ ค่อยๆตั้งสตินะครับ แล้วก็มาเล็งใหม่ แล้วก็ค่อยๆปานิ่งๆช้าๆนะครับ แล้วก็จะโดนเองนะ โอเค ตรงนี้ รอจังหวะมันหันหน้าไปทางขวาครับ หันปุ๊บปาจึ๊บนะครับผม โดนนะฮะ ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดทีนะครับ แล้วแต่ดวงคนว่าจะกี่รอบกี่รอบนะฮะ นี่ กี่ทีแล้วว่าไม่ได้นับ
ไม่รู้
โอเค
เลิกง่วง
ง่วงเหรอ อ่า นี่นับตรงนี้ได้ครับ มันจะมีบอกไว้ว่าเราปาไปกี่ทีแล้วโดนกี่ทีนะฮะ อ่า ไม่นับอันแรกเพราะอันแรกปาผิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหกอันแล้วฮะ อ่ะไปเล็งใหม่ครับจึ๊บ ลิ้น อ่า ลิ้นอยู่ตรงนี้ครับ จึบนะฮะ ปาไปเรื่อยๆครับปาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แตกนะฮะแตกเมื่อไหร่ก็ให้บวก
ระวังลงน้ำนี่
โอ้ ไหลไหลไหลลงน้ำ
ข้อควรระวังคือระวังไหล
<laughs> อ่า ใช่ครับพยายามดูที่เท้าไว้นะฮะถ้าเกิดเหยียบน้ำเมื่อไหร่โดนไฟช็อตตายนะครับ แล้วก็มันจะมีหอกให้เราประมาณสิบสี่อันนะเราปาพลาดได้ประมาณสามทีไม่เกินนี้ ถ้าโชคดีหน่อยก็ปาพลาดได้สี่ทีแต่อย่าพลาดเลยจะดีที่สุดนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็น normal
หาจะได้นะ
หามันจะหอกไม่ถึงเลย
ถึง Break Off มันไม่ได้นับตามเลือดเว้ยมันนับตามครั้ง
ก็จำนวนเนี่ย เป็น normal เถอะง่ายดี
จำนวน เออ เออนั่นแหละใช่ไหม hard มันจะลงหอกได้เจ็ดอันป่าวะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเรา
นี่ครับแตกแล้วผม เนี่ยพอดีเลยเราว่าวไปประมาณสามอันแล้วก็ที่ปาผิดอันแรกด้วยเออนะครับที่เหลือก็บวกนะฮะเนี่ยโดนลงน้ำแล้วโดนตีอย่างนี้ครับผมโอเค
จากนั้นเรา ก็ลงสิงโต
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมปิ้นลุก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 ก่อนปิ้นลุกลุกขึ้นมาช่วยตีโอเค
แป๊บนึง อยู่
อ่า
ปิดรายการให้ซีได้ใช่ไหม
เออแม่งไม่ช่วยกันทำหากินเลยครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมรูปไลค์ subscribe กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บายง่วง
All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it.